ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะวิธีแก้นะครับ ที่ว่าปัญหาคือเครื่องปริ้นนะครับปริ้นงานไม่ออกหรือปริ้นไม่ได้นะครับ ทั้งที่เราอาจจะมี driver อยู่แล้วหรือไม่มีอันนี้ต้องมาตรวจสอบกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเกิดปัญหาเครื่องปริ้นปริ้นไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้เราลองเช็คตัวฮาร์ดแวร์ก่อนฮาร์ดแวร์ก็คือตัวเครื่องปริ้นนะครับ ว่าสายมันโอเคไหมเสียบปลั๊กโอเคไหมนะครับ ว่าปลั๊กมันยังเสียบอยู่ไหมนะครับ ลองเช็คตรงนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับผม หลังจากที่เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ เครื่องปริ้นก็ยังไม่ออกอีก คราวนี้ สันนิษฐานได้เลยครับว่าต้องมาเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์แน่นอน ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นที่ driver นะครับผม ให้เราสังเกตได้เลยต้องมี driver เพราะว่าถ้าเครื่องปริ้นไม่มี driver นะครับ จะไม่สามารถปริ้นออกมาได้ เพราะว่า ทางคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือตัว Windows จะไม่รู้จักกับเครื่องปริ้นนะครับ เพราะว่า driver เป็นตัวกลางนะครับผม อันนี้บอก นะครับ เป็นความรู้นะ โอเค หลังจากที่ ทำอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นแล้วยังไม่ได้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับ Windows 10 นะครับ คลิกขวาครับ ไปที่ Device Manager นะครับผม พอมาที่ Device Manager แล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ Print นะครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาเลือกนะครับว่า Printer นะครับ ที่เรามีอยู่อ่ะ มัน มีอยู่ในนี้ไหมนะครับผม ถ้ามันมีอยู่นะครับ เช่นเครื่องปริ้นของเราเป็น Canon อะไรแล้วแต่นะครับ แล้วถ้ามีตรงกับยี่ห้อนะครับ ให้เรามาคลิก ตรงนี้ครับผม คลิกขวานะครับ ตรงเครื่องปริ้นที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็กดอัปเดต driver ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาที่ Search Automatically นะครับผม ตรงนี้นะครับ ต้องมีเน็ตนะครับ ต้องเชื่อมเน็ตเอาไว้ก่อน อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ตรงนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าเขาจะอัปเดต driver ให้เรานะครับผม โอเค หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ผมทำการอัปเดตไปแล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตนะครับ หลังจากที่ลง driver ไปแล้ว นะครับ ก็ ลองอัปเดตมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการอัปเดต driver เรียบร้อยนะครับแล้วลองไป restart เครื่องครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็มาเปิดไฟล์ Word หรือรายงานของเรา แล้วก็มาปริ้นนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ ให้เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Print นะครับ แล้วมาเช็คตรงปรินเตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะปริ้นนะครับ ก็อาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านอาจจะลืมมาติ๊กถูก บางทีอาจจะติ๊กอยู่ตรงนี้ครับ ยังเป็น Microsoft Print อยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วมันไม่ตรงกับรุ่นนะครับ ก็ลองมาติ๊กให้ตรงกับรุ่นนะครับ นะครับ เรื่องบางเรื่องอันนี้อาจจะลืมไป แล้วบางทีอาจคิดว่าเป็นที่ปรินเตอร์อาจจะมาเป็นตรงนี้ก็ได้ ลองมาเช็คกันก่อนนะครับผม โอเค หลังจากเรียบร้อยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปริ้นเลยครับผม กดปริ้นนะครับ แล้วลองดูว่าออกไหม นะครับ ผมว่าออกนะ เพราะว่าผมได้ทำแล้วในการอัปเดต driver นะครับ ส่วนมากจะใช้งานได้เลยนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับผม นะครับ มาคลิกอัปเดตนะครับตรงนี้เลย นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็ลอง ติดต่อสอบถามมาทางเพจนะครับผม แต่ผมบอกกันนะครับ ติดต่อถ้าผมไม่ได้ตอบเกิน 24 ชั่วโมงขอให้ ทักย้ำๆมานะครับ เพราะว่าข้อความมันเด้งเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาปัญหาเยอะนะครับ บางครั้งนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ตอบ โอเคครับผม ก็ลองเอาวิธีนี้ลองไป ประยุกต์ใช้กันดูก่อนนะครับผม ก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่าส่วนมากจะเป็นที่ driver กันทั้งนั้นนะครับ ที่ เครื่องปริ้นใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับ driver อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวปรินเตอร์เองแล้วครับ อันนี้ต้องยกไป ที่ร้านยังไงก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ โอเค ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆกันแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ จะมาสอนเทคนิคอะไร แล้วก็แก้ปัญหาอะไรในเกี่ยวกับทางด้านไอทีคอมพิวเตอร์ มือถือ โทรศัพท์ iOS Android นะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลย ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ